ไอ้หนุ่มเคยมีเมียที่รักมันมาก แต่มันกลับทรยศหันไปมีเมียน้อย เมื่อเมียจับได้ เธอตรอมใจจนป่วยตาย ความตายของเธอทำให้ไอ้หนุ่มขาดสติ มันปฏิเสธความจริงคิดว่าเมียยังมีชีวิตอยู่ จึงเก็บศพเธอไว้ในห้องนอน วันแล้ววันเล่ามันยังคุยกับศพเมียราวกับเธอยังหายใจ ชาวบ้านเริ่มสังเกตความผิดปกติพวกเขาเห็นมันซื้อของใช้ผู้หญิง ด้วยความสงสัยชาวบ้านจึงแอบย่องเข้าไปดูในบ้าน แล้วก็ตะลึงเมื่อพบร่างกระดูกสวมชุดหญิงนอนแน่นิ่งบนเตียง ด้วยความกลัวพวกเขาแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจัดการศพ เจ้าหน้าที่นำกระดูกไปเผาในวัด พอไอ้หนุ่มรู้ว่าเมียจะถูกละลายเป็นเถ้าถ่าน มันวิ่งตามไปที่กองไฟแล้วในขณะที่เปลวเพลิงลุกโชน มันก็กระโดดเข้าไปกอดร่างเมียครั้งสุดท้าย ไฟมอดลงเหลือเพียงเถ้าถ่านสองร่างที่ผสมรวมกัน ชาวบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าบาปกรรมที่มันก่อไว้มันได้ชดใช้ด้วยตัวมันเอง